สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูกระทะอ่าพวกนี้มันแตกหูนะลูกเนี้ยนะมันจะแตกตรง หู ยาวลงมายันนี่เลยนะ อันนี้กระทะแตกที่หู อันนี้ก็ทางนี้สองทางเลยนะ แต่ถ้าไม่มารีบปะรีบอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ ลามไปเรื่อยอะนะแตกไปเรื่อยอะนะพวกกระทะพวกอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่า แต่ด้านหลังเราก็จะ เป็นอย่างเงี้ยนะด้านหลังเราก็จะพอกอ่าปิดอย่างเงี้ยนะด้านหลัง ปล่อยนูนๆไว้อย่างเงี้ยนะแต่ด้านหน้าเราก็ให้เรียบหน่อยนะ เรียบพอประมาณ อ่าอีกลูกนี้ จะเป็นก้นมันนะนะก้นมันก็จะบุบมาอย่างเงี้ยนะมาจากเขาก็บุบมาอย่างเงี้ยนะแต่ว่ามัน มันแตกประมาณ อ่า ประมาณนิ้วครึ่งอะนะ แตกนิ้วครึ่งอะนะ เราก็ปะให้ทำการปะให้เรียบร้อยแล้วนะก็ เมื่อคืนมันหลายใบเมื่อคืนทำโอยันเกือบห้าทุ่มอะนะ ทำกระทะอย่างเดียวอะนะ อ่าด้านก้นมันก็จะเป็น อย่างเงี้ยนะ อันนี้คือตัวที่เขาปะมา อะไรอย่างเงี้ยนะเราก็ไม่ได้ออกก็จะ ปะทับประมาณอย่างนี้เลยนะ อันนี้ก็ลองน้ำลองอะไรเรียบร้อยแล้วนะอ่าผ่านหมด อ่า เมื่อคืนทำหลายใบอะนะส่วนใหญ่ก็ผมจะมาทำรอบบ่ายอะนะประมาณบ่ายสี่บ่ายห้าโมงอะไรเงี้ยนะ ตอนกลางวันก็จะทำงานอื่นไปอะนะ มัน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 หลายใบอะนะมัน เพราะเจ้านี้เขาจะเอาเร็วด้วยนะก็ เขามาไกลด้วยก็เลยก็ต้องทำโอ มันหลายใบด้วย ทีแรกเขานัดวันอาทิตย์แหละเขาก็ รีบมากแล้วก็เป็นวันเสาร์ก็ ต้องทำโอให้นะก็เสร็จสิ้นหมดนะนะ ไอ้พวกกระทะนี่ก็คือเป็นข่าวดีแล้วนะอ่า ที่ร้านเราเปิดสอนนะนะเปิดสอนทำไอ้ซ่อมพวกกระทะพวกอะไรอย่างเงี้ยนะ พวกกระทะพวกหม้ออลูมิเนียมอะไรเงี้ยก็เปิดสอนนะนะใครสนใจที่จะมา เรียน ทำกระทะอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะมาเรียน กับผมได้อะนะ คือผมจะเป็น คนสอนให้โดยตรงอะนะพวกกระทะพวก หม้ออะไรอย่างเงี้ยนะก็จะ อยากมาเรียนทำก็มาได้เลยครับมันก็เป็นอาชีพติดตัวนะมันไปอยู่ที่ไหนมันก็ มีทำตลอดอะนะพวกงานเกี่ยวกับพวกกระทะพวกหม้อเพราะว่าบ้านเราก็เอ่อ มัน เป็นอะไรที่ต้องใช้หม้อใช้กระทะอยู่แล้วนะครับจะไปอยู่ต่างจังหวัดอยู่ตรงไหนก็ ไม่อดงานทำอ่ะนะ อ่า มันขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะทำไหวไหมก็เท่านั้นอ่ะนะ อ่า อันนี้ก็เป็นโอกาสดีแล้วนะใครจะเรียนก็ ติดต่อสอบถามเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สาม สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า นะสามารถที่จะโทรมาติดต่อสอบถามได้นะถ้าใคร สนใจที่จะเรียน งานซ่อมกระทะซ่อมหม้ออะไรอย่างเงี้ยนะก็สามารถที่จะมาเรียนกับ ทางร้านเราได้นะ เราจะบอกทุกอย่าง แม้กระทั่งพวกลวดเชื่อม ลวดอะไรเกี่ยวกับ เชื่อมพวกเนี้ยโดยตรงนะเราก็จะ บอกให้หมดไม่มีการกักอะนะ จะเรียนก็ มาได้เลยอะนะ เพราะอย่างผมก็ มีลูกมีเต้าเหมือนกันแต่ว่าลูกเต้ามันไม่เอาอะนะ มัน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 ไม่เรียนอะนะ อ่าก็คือ อาชีพนี้กลัวมันจะหายไปอะนะส่วนใหญ่แล้วคนที่จะทำพวกนี้มัน ในประเทศไทยเรามันมีน้อยอะนะ มันพูดง่ายๆครับมันเป็นอาชีพที่ขาดตลาดนะนะ อ่า ใครสนใจที่จะมาเรียนก็สามารถที่จะมาเรียนได้อะนะ จะเรียนทำ หม้ออลูมิเนียมหรือจะเรียนทำกระทะแต่เรียนทำกระทะนี่มันจะยากกว่าซ่อมหม้ออลูมิเนียมอะนะ หม้อมันก็จะง่ายกว่านะแต่ว่ากระทะเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่ยากกว่าแต่ อ่าก็จะใจเย็นนิดนึงนะ มันจะมีเคล็ดลับที่แบบใครที่ไม่รู้มันก็ทำยากนะพวกกระทะนะ ทำยากมากนะก็ถ้าจะเรียนอะไรไงก็ มาที่อ่า เอกชัยแปดสิบสามทับหนึ่งอะนะบางบอนอะนะเอกชัยแปดสิบสามทับหนึ่งอะนะ ก็ หรือจะโทรมาก็ เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นให้ข้างต้นแล้วนะก็โทรมาติดต่อสอบถามได้นะถ้าใครจะเรียนก็ เอาไปเป็นอาชีพติดตัว ทำอยู่กับบ้านกับร้านอะไรอย่างเงี้ยก็ได้อะนะ อ่า จริงๆแล้ว อาชีพเนี้ย ไปอยู่ไหนก็ไม่อดตายอะนะ อ่ามีทำตลอดอะนะ ว่าแต่ว่าท่านจะเอาไหวนะจะรับไหวไหมก็เท่านั้นแหละ งานมันไม่ขาดอะนะไม่ขาด จะอยู่ตาม ตรงไหนก็ได้อะนะในมุมของประเทศไทยอะนะรับรองว่างานไม่ขาดถ้างานอ่าซ่อมพวกกระทะพวกอะไรอย่างเงี้ยนะวันนี้ก็ คงจะจบคลิปลงเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ